เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับสาม สองหนึ่ง
อู
โอ้ทุกคน้ มีตัวใหญ่จริงๆด้วยสีขาววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะวันก่อนเนี่ยเราได้ลองไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งมันไม่ได้ผลนะฮะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่อาหารที่เป็นเหยื่อปลาผิดแล้วก็ระยะเวลาที่สั้นเกินไปอะไรต่างๆนานาเท่าที่ผมอ่านจากคอมเมนต์นะเขาก็ให้คำแนะนำมาก็เออรอบนี้เนี่ยเราจะมาดักแบบข้ามคืนไปเลยคือระยะเวลานานกว่าเดิมนะฮะข้ามคืนดักวันนี้พรุ่งนี้มาเอาแล้วก็เหยื่อปลาเนี่ยเราจะใช้เป็นมะพร้าวทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับเป็นมะพร้าวนะฮะมะพร้าวที่มันมีกลิ่นนะฮะเหม็นหรือว่าเสียไม่ดีนั่นเองนะเขาบอกว่าปลาเนี่ยมันจะชอบอะไรที่มันเหม็นๆก็มะพร้าวนี่เลยแล้วกันนะเพื่อนผมที่นำทางมานะฮะเขาบอกว่าเป้าหมายที่จะไปคือหลังเสาไฟฟ้านั่นน่ะ เสาปารีสนั่นน่ะทุกคน เพื่อนบอกว่าถ้าเราเดินบนหญ้าเนี่ยมันจะทำให้ไม่ค่อยจมเท่าไหร่แต่ว่ามันเจ็บอยู่นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแหลมเหมือนกันนี่นะครับทุกคนมาถึงแล้วโอ้ บ่อที่เราเดินทางมานะครับเพื่อจะมาดักปลา ก็เป็นบ่อที่ใหญ่มั่นใจว่ามีปลาเขาบอกตอนนี้นะฮะเรากำลังเตรียมใส่กับดักก่อนนะครับ ใส่เหยื่อใส่เหยื่อใส่มะพร้าวลงไปนะฮะเป็นมะพร้าวเน่านะฮะมะพร้าวที่เสียนะฮะมันจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยนะครับแล้วก็จะใส่มันลงไปในในในเนี่ย นี่นะฮะก็ประเดี๋ยวเนี่ยปลาเวลามันเข้าไปมันจะเข้าทางทางนี้ ใช่ไหมแล้วก็มันจะออกไม่ได้แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด รูได้ในนี้ โอเคมาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหม นี่ลึกว่าลึกว่าโอ้โหครึ่งตัวทุกคนคือลึกมากเลยนะคือผมไม่ลงไปนะฮะเพราะว่าผมไม่ชำนาญเรื่องพวกนี้เออพวกเขาอะมีประสบการณ์แบบอยู่ในป่าอยู่ในนาบ่อยเงี้ยเขาเขาเคยไงก็เลยให้เขาไปแล้วกันนี่ลงไปแล้วทุกคนดูครึ่งตัวนั้น เท่าอกอะโอ้โหแบบนี้เลยเหรอทำแบบนี้เลยเหรอดูดูดูโอ้ โอ้โหดู โอ้โห ดำน้ำเลยนะฮะเพื่อไปดูว่ามันปักดินอะไรอันนี้ได้ยังนะ โอ้โหลงทุนมากลงไปหลายวิแล้วเนี่ยคนข้างบนก็คือ คอยกดส่วนอีกคนนึงก็ดำน้ำลงไปแล้วนะฮะทุกคน เป็นไงนี่ ขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นไง
นักประดาน้ำครับ
โอ้โหเมื่อกี้มีดำน้ำด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมายกก็ประมาณเย็นๆพรุ่งนี้นี่ก็เย็นๆก็จะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยพอดีนะตั้งไว้ทั้งคืนทั้งวันนะฮะก็หวังว่าจะได้ปลาจะได้หรือเปล่ามาดูกันพรุ่งนี้ครับทุกคนในที่สุดนะครับเราก็มาถึงแล้วทุกคนนี่ไงบ่อนะครับที่เรามาดักไว้เมื่อวานมันอยู่แถวๆนั้นนะมันจะมีไม้อยู่นะฮะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะฮะที่ผมวางไว้เมื่อวานนะฮะเดี๋ยววางจะไปยกนะฮะแล้วก็เรามาดูกันว่าเราจะได้ปลากันหรือเปล่านะ ไปเลยไปเลย นี่ให้วิกับวังไปนะครับสองพี่น้องตอนนี้วังกำลังไปยกนะทุกคน
ยกแล้วยกอุ้ย
ยกไปแล้วใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยดิ
อุ้ย เฮ้ย
ทำไมรู้สึกได้เหรอ
บอกเลยมีตัวใหญ่
มีตัวใหญ่เหรอ
เออ
เฮ้ยมาทุกคนมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของจริงอันนี้ของจริงมาแล้ว เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเขาบอกว่ามีใช่ไหมเห็นใช่ไหมสองสองคนเห็นใช่ไหม
เห็นแล้ว
แต่ว่าผมยังไม่เห็นโอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับพร้อมยังสาม สองหนึ่ง
โอ
โอ้ทุกคน้มีตัวใหญ่จริงๆด้วยสีขาว
เชื่อตัวเดียว
โอ้ ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวแต่ว่าใหญ่จริงปลาอะไรมั้ง
ภาษามาลาเรียกว่าเกสละ
เกสล่าเหรอ
ใช่แต่ภาษาไทยไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เราเราใช้มะพร้าวใช่ไหมเป็นตัวตัวล่อนะฮะก็ได้ปลามาเป็นตัวใหญ่ด้วยนะน่าจะหลายกิโลอยู่
นี่
<laughs> แต่ปลาตัวเล็กเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราจะไปปล่อยนะปลาตัวเล็กอ่ะ เพราะว่าเออมันยังเล็กอ่ะ นี่ทุกคนดู โอ้เป็นปลาอะไรไม่รู้นะฮะ
ก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่ใช่ใช่ถ้าเป็นภาษามาลายูคือปลาสละ
ใช่
แต่ภาษาไทยไม่รู้นะฮะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกได้ทุกคน อันนี้คือกินได้
กินได้ เอาไปทอดกรอบอร่อยเลย
ทอดกรอบอร่อยเลย ก็ใหญ่อยู่นะทุกคน
พอกินได้อยู่สองสองคน
ใช่ ก็พอกินได้นะฮะ แต่วันหลังเราไปซื้อดีกว่า